เสร็จแล้วส่งได้ รอเหี้ยอะไรอยู่ ดู สวยไหม นี่ ดิสเบรกหลัง นี่หม้อใหญ่เนี่ย ฮะ สตาร์ทมือ นี่ดู ดู สตาร์ทมือนี่ สปอตไลท์ นี่แต่ อย่างนี้ เอาไว้เที่ยวกลางคืน ปิด ดู ดู ล้อลายรถไถ 12 12 26 ไฟครบ ข้างในปูไม้ นี่ส่งเคียนซาพรุ่งนี้ ลุงแกอยากขับแย่แล้ว ลุงแกบอกแพงไม่ว่า ขอให้สวย จัดไปลุง จัดไปเลยครับ นี่อ่ะ ดูล้อ ดูล้อ ล้อ 512 ดิสหน้า โช้คใหญ่นะ เครื่องซิ่งด้วย นี่กรองอากาศ นี่สโลว์บวกเกียร์ถอย จีน อันนี้สโลว์ ปาเจโร่ ปาเจโร่ นิมิต นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ แหนบญี่ปุ่น เฟืองท้ายญี่ปุ่น ใช้ดิสหลัง นี่ดิสหลัง ดิสหลัง ตีนไม่มี ตีนเบรกไม่ต้องใช้ มาอยู่ที่มือ นี่มาอยู่ที่มือ นี่ อันนี้เบรกหลัง อันนี้เบรกหน้า เฮ้ย พัฒนา เนี่ย สนใจติดต่อดิ อย่าต่อราคาแต่ว่า เฮ้ย ดู สวยเปล่า ติชมได้นะ ติชมได้ ด่าได้แต่อย่าแรงเว้ย ดู ดู ด่าได้แต่อย่าแรง